สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OH! POR CHANNEL กันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆ อย่าเพิ่งตกใจสิ่งอันตอหลตอแหลของแอดนะจ๊ะเพราะว่ามีสิ่งที่มันตกใจมากกว่านี้อีกแน่นอนหลายร้อยล้านเท่าเลยจ้าเพราะว่าล่าสุดน้องลิซ่าของเราไม่ต้องเดาอะไรแล้วมั้งเพราะว่าอยู่ในเฟรมเดียวกันกับวิดีโอแบบว่าเป็นทางการแบบ Official เลยนะจ๊ะกับพ่อเฟเดริกของเราแล้วก็อาจจะมีพี่อลิสมาแซมๆสักเล็กๆน้อยๆแต่ต้องบอกว่าเป็นวิดีโอที่แบบแอดดูครั้งแรกแล้วเพื่อนๆถ้าไม่กรี๊ดก็บ้าแล้วสิจ๊ะอ่ะไปดูกันนิดนึงแค่6วิ อ้าวพระเจ้า แต่ว่าเป็น6วิที่แบบว่าโคตรทรงคุณค่าเลยทุกคนเป็นอะไรที่เราเนี่ยรอคอยมาอย่างยาวนานที่เขาจะออกงานคู่กันอย่างเป็นทางการด้วยงานที่มีด้วยกันสักทีนั่นเองนะจ๊ะกับการเปิดตัวนาฬิกา Kith Heuer พร้อม paint แบรนด์เนี่ยลงบนในส่วนของรถแข่งคันเริ่มเทิมที่อยู่ตรงกลางกับแบบ Red Bull อะไรก็ว่าไปนะจ๊ะ ซึ่งต้องบอกว่าวันนี้พ่อเฟเดริกของเรานั้นแต่งตัวหล่อแล้วยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันมีลาทรงราศีของเศรษฐีอันดับหนึ่งของโลกนะกับน้องลิซ่าของเรานะที่ต้องบอกว่าแต่งตัวเรียบแต่หรูโก้แต่แพงที่สุดจ้าเพราะว่ามาในชุดแบบสีดำยาวถึงพื้นนะจ๊ะต้องบอกว่ามีความแบบ formal มีความแบบมินิมอลแต่ว่าแบบความออร่านางพญาซุปตาระดับโลกนั้นไม่สามารถปิดอะไรได้ทางนั้นในตอนนี้นะจ๊ะแบบว่าออร่ามาดามแบบ <laughs> เต็มตัวเลยทุกคนไม่ตายละคือตะกี้ลืมกรี๊ดก็ตอนอัดคลิปไงก็จะมากรี๊ดในคลิปในตอนนี้แต่ไม่ได้นะจ๊ะเราต้องรายงานข่าวต่อไปเพราะว่ามีบรรยากาศมาฝากกันในหลายๆจุดนะจ๊ะไม่ว่าจะเป็นแบบการแพนกล้องไปทั่วเห็นปะมีบรรยากาศของการโชว์นาฬิกาโชว์งานศิลปะมีผู้คนมากมายแบบว่าเซเลบริตี้นู่นนี่นั่นที่เขามีตังค์ซื้อนาฬิการะดับหลักล้านหลักแสนอะไรเงี้ยก็มาร่วมงานกันเต็มไปหมดรวมถึงนาฬิกาของเรานั่นเองนะจ๊ะซึ่งต้องบอกว่าเป็นการเปิดตัวนาฬิกาที่ทางแบรนด์เนี่ยเป็นสปอนเซอร์หลักของทีม Red Bull F1 ที่จะมีการแข่งในวันที่ 5 นี้ พร้อมกับคุณเฟเดริกและอลิสผู้จัดการส่วนตัวโดยปรากฏที่ IG ของคุณโรนี่ฟริชและเป็นเจ้าของแบรนด์คริสนั่นเองนะครับ ซึ่งก็เป็นการแบบมาcollaboration กันในรอบนี้นะทุกคนนะอ่านลิ้นพันไปอีก ก็ขอมาโปรโมทงานของแบบว่าคุณเพื่อนคนสนิทของนอริซ่ากันนิดนึงเนาะ ทุกคนจะเรียกอะไรก็เรียกนะแต่แอดในฐานะนักข่าวต้องเรียกแบบนี้ไปก่อนนอริซ่าไม่ได้ประกาศต้องเกรงใจกันนิดนึงนะทุกคนนะเขาบอกว่าก็มีการนำนาฬิกาเนี่ยมาโชว์ร่วมกันในเฟรมเดียวกันก็จะมีคุณเฟเดริกอาโนแล้วก็มีคนอื่นๆนะจ๊ะในภาพนั่นเองเนาะแล้วก็จะมีแบบภาพ GIF ในงานนี้จาก IG Story ของพี่อลิสของเราด้วยนะจ๊ะก็อ่ะเป็นการโปรโมทกันไปโปรโมทกันมาเพราะนอริซ่าของเรายังไม่มีเวลาลงเนาะก็ให้พี่อลิสลงแทนไปก่อนเดี๋ยวหลังจากนี้นอริซ่าจะต้องมาลงภาพเดี่ยวภาพคู่อะไรก็ว่าไปแล้วก็รอดูกันให้หัวใจเต้นกันอีกรอบในรอบนั้นนะจ๊ะแต่ตอนนี้วิดีโอแค่ตัวเดียวก็แตกแตนทั่วทวิตเตอร์จนคนเนี่ยแทบคลั่งตายกันอยู่แล้วจ้ะกรี๊ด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 ปั้นแตกทุกคน ซึ่งมาแบบว่าวิดีโอเต็มๆ โดยที่ไม่ต้องมานั่งแอบถ่ายอะไรแบบนี้แล้วแอดรู้สึกถึงความแบบเข้ากันเข้ากันเคมีที่มันดีๆอะไรเงี้ยทุกคนดูแล้วก็ชุ่มปอดไปหมดเลยนะพอเฟเดริกของเราก็ดูแบบรอยยิ้มที่อบอุ่นตัวสูงสง่าแล้วก็มีความแบบว่ากลมกล่อมในคนเดียวถึงจะหน้าตาอาจจะแบบไม่ใช่เป็นดารานะแต่แอดมองว่าเป็นคนที่มีความสามารถจนพ่อเขาเนี่ยยอมรับให้เขานะครับมาบริหารธุรกิจนาฬิกาแบบไปรอด แล้วก็กลายเป็นแบบ CEO เป็นเจ้าของเป็นนักบริหารทุกอย่างและในโลกนี้ให้กับทางแบรนด์ของใต้เครือ LVMH ในอนาคตอย่างแน่นอนนั่นเองนะจ๊ะต้องบอกว่าพอเฟเดริกของเราในตัวตึงนะทุกคนนะ <laughs> แค่มองวันนี้ก็ราศีแบบราศีจับแล้วทั้งมาดามแล้วก็ท่านเซอร์หรือเปล่าเขาเรียกกันยังไงทุกคน <laughs> ไม่รู้สิหาคำเรียกมาให้มันแบบรู้สึกมันมีอะไรเขินๆนิดนึงอะทุกคนนะแต่อะเราจะหวีดเรื่องนี้เรื่องเดียวในคลิปนี้ไม่ได้นะจ๊ะเพราะก็มีอีกเรื่องนึงแล้วก็อีกหนึ่งหนุ่มที่เขาก็เป็นปรากฏการณ์ในประเทศจีนกันอีกแล้วจ้าเพราะน้องลิซ่าของเราขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งอีกครั้งบนเว่ยป๋อในประเทศจีน ด้วยการค้นหาเกือบ1ล้านครั้งภายในเวลาไม่นานเท่านั้นนะครับหลังจากที่คุณเจเจหลินเนี่ยซึ่งก็เป็นนักร้องชาวสิงคโปร์ที่เป็นหนึ่งในศิลปินดังที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในประเทศจีน ซึ่งก็มากดไลค์โพสต์ของน้องลิซ่าโพสต์ล่าสุดนั่นเองจ้าแล้วก็ปีที่แล้วเนี่ยอย่างที่แอดเคยทำข่าวไปว่าเขาเคยให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับว่าน้องลิซ่าคือซูเปอร์สตาร์ที่ดังแล้วก็เก่งที่สุดในฝั่งหญิงในใจของเขาที่เขานึกได้เลยนั่นเองนะจ๊ะก่อนที่จะพูดแก้เขินเป็นศิลปินคนอื่นๆตามมาอีก1-2คนอะไรก็ว่าไปนะจ๊ะทุกคนนะ <laughs> อ่ะก็มารายงานกันประมาณนี้กันก่อนถ้ามีอะไรเพิ่มเติมแซ่บๆยั่วๆบดๆนะจ๊ะแอดก็จะรีบมาบอกกันอย่างแน่นอนตอนนี้เอาแบบนี้ไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้า